สวัสดียามมื้อแลงที่นี่นะคะนี่ ตอนนี้เวลา6 โมงเย็นที่นี่จ้ะ โอ้ยไม่น่าเชื่อเนาะแดดจ้าเด้อ ดู อุ้ย พาออกมาเที่ยวข้างนอกเดินเล่น พามาดูต้นเกาลักมีลูกไหม ย้อนแสงสักหน่อยเด้อพี่น้องมันมืด เพราะว่าเดิน หันหน้าหาทาง หันหน้าหาดวงอาทิตย์ มันก็เลยย้อนแสง เดินออกจากบ้านมาประมาณกิโลกว่าแล้ว เขา มาดูเกาลักนะต้นเกาลักสองต้น โอ้ย เดินก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เจอแดดจ้าๆนี่ มีหน่วยบอ โอ้ออกดอกออกดอกเยอะเลยปีนี้ ออกดอกเยอะอยู่ แต่เขายังไม่มาตัดเลยรก ใต้โคนใต้ต้นมันรกมาก ต้นใหญ่ก็ออกต้นเล็กก็ออกโอ้มันออกดอกแล้วโอเค มาดูไว้มาดูไว้ เดี๋ยวมาเก็บ ติดลูกมั่งไหมอ่ะ แต่ดอกติดอยู่ กลับแล้ว มาดูไว้ เกาลักเกาลัก เงียบดีเนาะ ร้อนๆงี้ฝรั่งไม่ออกมาดอก ฝรั่งนอนปิด ประตูหน้าต่างเงียบมืด เขาร้อนเขา ไอปานสตราซ ทางเดินเล่น คนเสาะกราวไปอยู่ที่ไหนก็เจอเสาะกราวเลยเนาะ ฝนตกแดดก็แรงพอฝนหยุดตกแดดก็แรง ข้างหลังนี้มีบ้านคนอยู่เด้อนี่ เดี๋ยวจะให้ดู ปล่อยให้ต้นไม้ขึ้นเต็ม นี่ ไร่ข้าว ข้าวสาลี ข้าวสาลีอะเนาะจัก ข้าวสาลี หรือว่าข้าวไรเบอรี่กับรู้ นี่บ้านเขา เห็นแต่หน้าต่าง ต้นไม้ ต้นไม้ขึ้นเต็มเลยเห็นไหม เห็นบ้านผีสิงเลย โอ้ ผู้ชายปั่นจักรยาน นี่บ้านฝรั่งเด้อ รกจัง แต่ข้างในเขาสวยเด้อ เห็นบ้านข้างนอกเขาโทรมๆเนี่ย ข้างในเขาแต่งสวย สะพาน แม่น้ำ แม่น้ำไหลผ่านตลอด โอ้ แต่มันไม่นั่นเนาะ นี่ไง ไซ อุ้ย น่ากลัว ไปดีกว่า พาไปดู โอ้ นี่ มันยังไม่สุก ต้นผลไม้ พาไปดูที่ตกปลา สระที่ตาพามาตกปลา ปลาตาไม่พามาตกเลย สมาคมตกปลาของตา มืดตรึดตึดตือ โอ้ บัวขึ้นเยอะเต้ปีนี้ โอ้ ปลามีอยู่เด้ มีคนรอยคนมาตกอยู่เด้นี่ บัวเยอะเลยแต่มันยังไม่มีดอก มีดอกก็ไม่มีปัญญาเก็บเอาหรอก ตาไม่เก็บให้ อยากกินเนาะ อยากกินแกงสายบัว มีคนมาตกอยู่เด้ นี่รอยคนมาตกปลา พ่อใหญ่ยังไม่ยอมตกเลย ขี้คร้านหลายพ่อใหญ่นี่ ไอเราชอบกินปลา แต่แกก็ไม่ค่อยมีเวลามาตก ซื้อก็แพง สวยบองามบอ พูนภูเขา ลิบๆ ป่าดำ ภูเขา เขาเรียกป่าดำ ชวาสวัลนะ วัลนะ กลับบ้านกลับบ้าน เกาลักต้นนี้ เดี๋ยวต้องมาเก็บต้องมาเฝ้าละ เฝ้าเช้าเฝ้าเย็นละเกาลักต้นนี้ ออกลูกดกมาก ลูกใหญ่ด้วย ยอดผัก ยอดผัก เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกไงอร่อย ไหนตำลึงตำลึงเยอรมัน นี่คือยอดตำลึง มีดอกด้วย เก็บไปลวกจิ้มสักหน่อยก่อน แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย จะเก็บผัก